หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ผม จะพามาดูหุ้นที่ผมสนใจนะครับใน ห้า กลุ่ม ครับตัวที่ หนึ่ง ครับ หุ้นกลุ่ม Overbought นะครับมีอยู่ สาม ตัวก็คือตัวที่ หนึ่ง ก็คือ โอ ที โอ ครับ ทรงจะเป็นแบบนี้ก็คือ ขึ้น Overbought Overbought ไปแล้วนะครับ ค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเจ็ด มี volume เข้านะครับ แล้วก็ เบรกไปแล้วนะครับ ขึ้น Overbought มาหลายวันแล้วนะครับ ทรงก็ยังเดินทางอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ มี volume เข้า หกจุดเจ็ด ล้านนะครับ volume ซื้อเข้า สามจุดเก้า แล้วก็ volume ขายออกอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ เกินต้านแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมี volume เล็กๆเข้านะครับ ตรงนี้ก็จึงน่าสนใจครับสำหรับ โอ ที โอ ตัวที่สองครับ ดับเบิลยู จี อี ตัวนี้ก็คือ เบรกเส้นไปแล้วนะครับ เบรกเส้นขึ้นไปแล้ว ยืนที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ยังไม่ทิ้งไส้นะครับ ค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหกสอง ครับ มี volume เข้า แต่ว่ามี volume ขายออกมากกว่า volume เข้านะ ตัวนี้จะเป็นจุดน่าสนใจที่อาจจะเสี่ยงย่อได้นะครับสำหรับ ดับเบิลยู จี อี นะครับ เพราะว่าขึ้นแท่งค่อนข้างยาว ก็ฝากพิจารณาครับ ตัวต่อไป เอส เค ตัวนี้ กำลัง เข้าโซน Overbought นะครับ ก็คือค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์หก นะครับ มี volume เข้าเหมือนได้ชน selling ด้วยนะครับ ตัวนี้มี volume เข้า น้อยกว่า volume ขายออกนะครับ volume เข้า หนึ่งจุดห้า แล้วก็ volume ขายออก สิบเอ็ด ล้านนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ ขึ้นมา เหนือศูนย์นานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจ แต่ว่า ก็ยังมี volume เข้าตรงนี้นะครับ ทยอยเข้าเก็บ จะเห็นว่า volume ทยอยเข้าเก็บตรงนี้ครับ ก็น่าสนใจ เพราะว่า ทิ้งลงมาต่ำสุดแล้ว แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้อาจจะย่อก่อนแล้วก็ ค่อยไปต่อนะครับสำนี้ตรงนี้ก็ฝากพิจารณาครับสำหรับ เอส เค เพราะว่ามันเพิ่งมันชน selling เช้าด้วยนะครับ ตรงนี้ จึงน่าสนใจครับ อันนี้คือ สาม ตัวในกลุ่ม Overbought นะครับ โอ ที โอ ดับเบิลยู จี อี แล้วก็ เอส เค ต้องจับตาครับ ต่อไปเป็นหุ้น สาม ตัวเหมือนกันนะครับ อยู่ในกลุ่มที่ลุ้นกลับตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ เซลิก เซลิกนี่น่าสนใจตรงที่ volume เข้านะครับ สามสิบเจ็ด ล้านนะ วันเป็น volume ซื้อเข้า สิบแปด ล้าน แล้วก็ขายออก สิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือ ทิ้งลงมาเสร็จแล้วขึ้นแท่ง price action ตรงนี้นะครับ ขึ้นแท่ง price action แล้วก็มี volume เข้าเก็บ ครับ แต่ว่าจุดที่ไม่สวยก็คือ ค่า เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังไม่สวยนะครับ แต่ว่าก็ลุ้นกลับเหมือนกันนะครับสำหรับเซลิกครับ ตัวต่อไป Blaze ครับ B L E S S ครับ อย่างที่พูดไว้เมื่อวานนะครับว่า เขาน่าสนใจ ครับ แล้วก็ เมื่อวานอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ดันกลับขึ้นไปนะครับ ดันกลับขึ้นไป ก็น่าสนใจครับ แล้วก็มี volume เข้า ห้าสิบ ล้านนะครับ volume ซื้อเข้า ยี่สิบห้า ล้าน แล้วก็ volume ขายออก สิบแปด ล้านครับ ค่า อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังดูไม่ได้ครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูก็ไม่ ก็ไม่น่าจะมีผลนะครับ จึงไม่น่าดูนะครับ สำหรับ Blaze ครับ ตัวต่อไป Brook B R O K ตัวนี้ลุ้นกลับตัวครับ เพราะว่าเหรียญดิจิตอลมา แล้วก็ Brook ก็เดินทางด้วยนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือ ตรงนี้แท่งนี้ครับ ก็คือลงมาสุดแล้ว แล้วก็ เด้งขึ้นไป สอง สอง วันนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจ เด้งขึ้นไป สอง วัน สำหรับ Brook นะครับ แล้วก็ volume ทยอยเข้าสีส้มนะครับ ตอนนี้ค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ครับ ตรงนี้ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ก็นี่ก็ดันขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นี้ก็กลืนกันแล้วนะครับ เตรียมตัว volume เจ็ดสิบแปด ล้านครับ ตรงนี้ volume เข้า สี่สิบเจ็ด ล้าน แล้วก็ volume ขายออก ยี่สิบสาม ล้านนะครับ เมื่อวานเปิดที่ ห้าสิบสอง สตางค์นะครับ แล้วก็หย่อนลดลงมาที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ตีกลับขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าสิบหก แล้วก็ไปปิดที่ตรงนี้ครับ ห้าสิบสี่ สตางค์ จึงน่าสนใจครับสำหรับลุกว่าลุ้นกลับตัวครับ ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่มจับตาท่าจะซิ่งนะครับ มีอยู่สองตัวครับ เจออยู่สองตัวก็คือ ตัวที่หนึ่งธนาครับ ตรงนี้ ก็คือ ทิ้งค่อนข้างแรงนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยง แต่ว่าขึ้นแท่งไปแล้วนะครับ ตรงนี้ volume เข้าแล้วก็ volume เข้านี่ถือว่า peak มากนะครับสำหรับธนา volume สองร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็มี volume ซื้อเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้าน แล้วก็ขายออก หนึ่งร้อย ล้านนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี สวยครับ ตรงนี้ ครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่าสวยงามครับ ก็น่าลุ้นครับว่าจะซิ่งขนาดไหน จะซิ่งขึ้นหรือซิ่งลงครับสำหรับธนาครับ ตัวต่อไปครับ D ตัวนี้ก็สวย สวยงามนะครับ แต่ว่า volume ยังไม่ peak เท่าไหร่นะ ก็ ทยอยเข้าเหมือนกันนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบห้า ครับ ยังเล่นได้ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดนานแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มี volume เข้า แปด ล้าน แปดจุดเจ็ด ล้านนะครับ volume ซื้อเข้า สี่จุดสาม ล้าน แล้วก็ volume ขายออก สามจุดสอง ล้านนะครับ แต่ว่า กำลังขึ้นขึ้นแท่งไปเรื่อยๆครับ เดินทางไปเรื่อยๆครับ ยก low นะ ตรงนี้ ยก low ไปเรื่อยๆ ก็น่าลุ้นเหมือนกันครับสำหรับดีว่าจะเดินทางซิ่งแบบไหนครับ ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่มกราฟดูดีนะครับ ติดติดมา สาม ตัวนะครับ ตัวที่หนึ่ง มอ นี่กราฟดูดีแบบไหนต้องมาดูครับ ตรงนี้ก็คือ sideway มานานนะครับ แล้วก็ขึ้นแท่ง price นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่สี่ ครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ยังไม่ตัด มี volume เข้า หนึ่งร้อยสอง ล้านนะครับ ซื้อเข้า เจ็ดสิบแปด ล้าน แล้วก็ขายออก สิบสี่ ล้าน เมื่อวานนี้ เปิดที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็วันนี้ไปปิดที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ก็น่าลุ้นนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ สำหรับมอนะครับ มี warrant ด้วยนะครับ ก็ฝากไปดูด้วยนะครับสำหรับสาย warrant ตัวต่อไป ที่เป็นกราฟดูดีครับ ติดจากเมื่อวานมาแล้วก็ยังไปต่อนะครับ ก็คืออครับ ตัวนี้ครับขึ้นแท่ง สอง วันแล้วนะครับสำหรับอ แล้วก็มี volume เข้านะครับ อาร์ เอส volume เข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านครับ เป็น volume ซื้อเข้า แปดสิบแปด ล้าน แล้วก็ขายออก สี่สิบสี่ ล้านครับ ค่า อาร์ เอส ไอ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเรียบร้อยนะครับ ก็น่าสนใจครับ volume ทยอยเข้าตรงนี้สำหรับอครับ น่าจะมีข่าวนะครับสำหรับอ ก็ฝากเพื่อนไปหาข่าวด้วยนะครับ ตัวต่อไป ไอ เอ็น ดี ตัวนี้เคยเป็นหุ้น โอ้ my god นะครับ นี่เคยสแกนไว้ แต่ว่าช่วงนี้เรียนหนักไปนิดนึงนะครับ ขออภัย สำหรับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มไลน์นะครับ ตัวนี้ขึ้นแท่งเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ขึ้นแท่งแล้วอาจจะย่อก่อนแล้วก็ค่อยไปนะครับสำหรับ ไอ เอ็น ดี ครับ มี volume เข้าถือว่าน่าสนใจครับ ก็ต้องรอสลัดเมาก่อนนะครับ เพราะว่า volume สี่สิบสาม ล้านนี้ก็คือซื้อเข้า ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ขายออก ยี่สิบ ล้านครับ ค่า อาร์ เอส ไอ สี่สิบแปดจุดสี่ศูนย์ ครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังตัดครับสำหรับ ไอ เอ็น ดี นะครับ ก็ฝากพิจารณาครับ ตัวต่อชุดต่อไปนะครับเป็นหุ้น สุดเวฟนะครับ สุดเวฟเตรียมตัวดันกลับนะครับก็คือซิก้า ตัวนี้น่าจะมาตามเหรียญดิจิตอลนะครับเพราะว่า ลงมาสุดเวฟแล้ว แล้วก็ขึ้นแท่งสีเขียวนะครับ volume ทยอย อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสองเก้า นะครับอันนี้ เอ็ม เอ ซี ดี กลืนกันแล้วนะครับตัวนี้กลืนกันแล้วก็น่าลุ้นนะครับดู volume ที่ สิบเจ็ด ล้านครับ volume ซื้อเข้า แปด ล้านแล้วก็ขายออก ห้า ล้านครับ เมื่อวานนี้เปิดที่ ห้าจุดสามศูนย์ ครับวันนี้ปิดปิดที่ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับวันนี้ก็คือเริ่มขยับ ก็น่าสนใจครับสำหรับซิก้าครับ อันนี้จบแล้วนะครับสำหรับสำหรับหุ้น ห้า กลุ่มที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนฝากถามมานะครับสำหรับหุ้นราคาแพงนะครับ ผมก็เลยสนใจที่ตัวที่หนึ่งครับ พี ที ที ครับตัวนี้น่าสนใจ ตรงที่ขึ้นแท่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เอ็ม เอ ซี ดี กำลังดันขึ้นนะครับ volume ทยอยเข้าเก็บนะครับเป็น volume หกสิบเอ็ด ล้านนะครับซื้อเข้า สามสิบเจ็ด ล้านแล้วก็ขายออก ยี่สิบ ล้านนะครับสำหรับ พี ที ที ครับ ตัวที่สองครับ ที่น่าสนใจ เป็นกราฟดูดีนะครับก็คือ เดลต้า ตรงนี้นะครับขึ้นแท่งเรียบร้อยนะครับสำหรับ Delta แล้วก็ volume ทยอยเข้า อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปที่ ห้าสิบหกจุดห้าสี่ ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ทยอยขึ้นนะครับตรงนี้ ก็ volume สองจุดสองเจ็ด ล้านนะครับ volume ซื้อเข้า หนึ่งจุดสอง ล้านมากกว่า volume ขายออกก็คือ เจ็ดแสน นะครับ จึงน่าสนใจครับสำหรับ Delta ครับคนที่ถืออยู่ก็ ต้องฝากพิจารณาครับ ตัวต่อไปที่น่าสนใจก็คือ บ้านปูครับ ก็คือเมื่อวานนี้ เปิดที่ สิบสองจุดห้าศูนย์ ครับแล้วก็มาปิดที่ สิบสองจุดแปดศูนย์ นะครับปิดที่ไฮสูงของเขานะครับถ้าเบรกขึ้นไป สิบสาม บาทได้เนี่ย บ้านปูจะไปต่อนะครับ volume เจ็ดสิบหก ล้านครับซื้อเข้า สี่สิบสอง ล้านแล้วก็ขายออก ยี่สิบ ล้าน อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ครับตัวนี้ก็คือค่อยๆ ทยอยขึ้นนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นี่กลืนกันแล้วนะครับกลืนกันเรียบร้อย volume ทยอยเข้าครับก็น่าสนใจครับสำหรับบ้านปูว่าจะเป็นอย่างไร ต่อไปเป็นหุ้นราคาแพงนะครับกลุ่มนี้ก็คือที่เพื่อนถามมาก็คือติดล้อนะครับ ตรงนี้ครับ กลุ่มนันแบงค์ น่าสนใจก็คือลุ้นกลับตัวนะครับ ลุ้นกลับมาก็คือ ลงมาสุดแล้วแล้วก็ขึ้นแท่งนะครับ ตรงนี้ขึ้นแท่ง เตรียมตัวดันกลับเหมือนกันนะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่สวยครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าแปด นะครับ volume เข้า ยี่สิบสาม ล้าน เป็น volume ซื้อเข้า สิบสอง ล้าน แล้วก็ขายออก เก้า ล้านนะครับ อาร์ เอส ไอ อ๋อ เอ็ม เอ ซี ดี ขออภัยครับ กลืนกันแล้วนะครับ ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ก็เตรียมตัวเหมือนกันนะครับ ก็น่า น่าสนใจครับสำหรับติดล้อครับ ก็วันนี้เช้าวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ครับ ขอบเพื่อนขอบคุณเพื่อนที่ติดตามแล้วก็เพื่อนที่ให้กำลังใจในกลุ่มไลน์นะครับ สวัสดีครับ